คันนี้นะครับ Civic FC 1.8 EL ไมล์โคตรน้อย ไมล์ 91,000 นะครับ รถปี 20 ไมล์ 91,000 สีขาวมุกหล่อๆแบบนี้ เกียร์ Super CVT นะครับผม คันนี้เครื่องยนต์ iVTEC สาย Honda ห้ามพลาดนะครับผม Civic FC คันนี้สวยๆหล่อๆนะครับผม เกียร์ออโต้ภายในหรูหรา luxury นะครับผม ด้านในทรงสปอร์ตนะ เบรกไฟฟ้าด้วยมีมาให้แล้ว พี่ๆที่สนใจนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับฟิล์มเพชรยนต์รถมือสองคุณภาพดีนะครับผมนึกถึงรถมือสองดีๆก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้ผมขอเอาใจสาวกค่ายปีกนกแดงหน่อยแล้วกันกับเจ้า Honda นะครับ Civic FC 1.8 ตัว E คันนี้นะครับผมปี 2020 นะครับพี่ๆนะวันนี้มีเข้ามาแล้วสีขาวมุกด้วยนะครับผม ใสๆแบบนี้นะครับผม ราคาเต็มผมบอกเลยดีกว่านะครับว่าจะเซอร์ไพรส์มาก 599,900 บาทนะครับผมกับเจ้าตัวนี้ราคา 599,000 บาทนะครับผมเลขไมล์ โคตรน้อยเลขไมล์ 90,000 นะครับผมได้ Honda Civic FC หล่อๆไปขับแล้วพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร iVTEC นะครับผมซีดานตัวนี้ Minor Change มาแล้วเรียบร้อยด้านหน้าโฉมหน้าเรียบหรูดูแพงนะครับผมเครื่องยนต์เบนซิน4สูบ16 วาล์วนะครับผมเพิ่มความแรงในการขับขี่เกียร์ Super CVT ด้วยเกียร์แบบ CVT นะครับผม คันนี้ได้ไปเต็มที่แล้วออปชั่นภายในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมเข้าไปชมกันเดี๋ยวขอบอกรายละเอียดสักนิดหนึ่งแล้วกันคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 10,000 นะครับ 10,000 ต้นๆ 11,000 ไม่ข้าม 12,000 นะครับผมพี่ๆที่เงินเดือน 20,000 นะครับซื้อรถคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำนะครับผมเงินเดือนขอ 20,000 นะครับออกรถไปเลยคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำออกรถง่ายใช้บัตรประชาชนเอกสาร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย 0648436587 ฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมยินดีให้บริการนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับกับเจ้า Honda Civic FC 1.8e คันนี้ ตัว Minor Change แล้วนะครับผม คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากสวยเดิมนะครับสวยเดิมแท้นะ คันนี้นะครับผมโฉมหน้า Minor Change แล้วเรียบร้อย ดูได้เลยเริ่มต้นโลโก้ Honda ใหญ่ๆแบบนี้สีโครเมียมนะครับผม สวยๆแบบนี้กระจังหน้านะครับผมตัดสีดำด้านนะโคตรสวยนะพี่ๆดูได้เลยคันนี้ คิ้วนะครับผมสีโครเมียมแบบนี้สวยๆหล่อๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันแบบนี้นะครับผม รอยต่อรถแนบสนิทนะครับผมมีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้แบบนี้นะครับผม โครงสร้างดีโครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้แน่นอนคันนี้นะครับผม นะครับรับประกันเลยเรื่องของโครงสร้างเรื่องของ ระบบ เครื่องยนต์น้ำมันไฟฟ้า เกียร์ต่างๆอะไรเอ่ยคันนี้รับประกันให้แล้วนะครับผม ไม่ดีคืนเงินได้เลยนะครับ คันนี้ ฝากระโปรงนะครับ คิ้วสันเหลี่ยมตัวรถเงาๆแบบนี้ช่ำๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูซุ้มล้อ นี่นะครับซุ้มล้อแม็กขอบ16อัลลอย two-tone ปัดเงานะครับสีดำปัดเงาด้วยสีเงิน นะยางขนาดยางนะครับ215/55 R16 นะครับยางปี 2022 นะครับยางยังนิ่มๆอยู่ใช้งานได้ยาวๆนะครับซุ้มล้อโป่งล้อไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ดูได้เลยนะครับ โช้คนะครับ mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบนะโช้คเดิมนะครับจากโรงงานนะครับผม ไม่ผ่านการใช้งานหนักมาแต่อย่างใดนะครับขอบคิ้วสันเหลี่ยมตัวรถดูได้เลยพี่ๆแนบสนิท แบบนี้นะครับผม นะกระจกพับปรับไฟฟ้านะกระจกมองหลังนะครับผมมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว มือเปิดประตูสีเดียวกับตัวโครงรถนะครับกุญแจได้เป็นระบบSmart Entry นะครับกุญแจ keyless แบบนี้ นะครับ สามารถเปิดฝาท้ายด้วยได้ที่รีโมทนะครับผม นะครับแล้วก็ปลดล็อก จะมีปุ่มตรงนี้นะครับปลดล็อกเมื่อกุญแจอยู่ใกล้ตัวคันนี้ก็ปุ่มล็อกปลดล็อกก็ ใช้ได้ปกตินะครับผม นะครับต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ กดย้ำๆไปหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับภายในทรงสปอร์ตสีดำนะครับสวยงามมาก นะครับพี่ๆดูได้เลย เรื่องของโครงสร้างเสา A ผมให้ดู นี่น็อตทุกอย่างรอย mark ศูนย์เดิมโรงงานแท้ครบทุกจุดนะครับ mark สีโรงงานยังอยู่นะครับผม ดูได้เลยเรื่องของฝาประตูนะครับผมดูได้เลยสีดำสวยๆแบบนี้ที่วางแขนนะครับ สีดำผ้าเป็นผ้าสีดำหุ้มหนังสีดำนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับออโต้ทั้งหมดนะครับฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างครับออโต้ทั้งหมดแล้ว นะครับแล้วกระจกปุ่มอะไรเอ่ยปรับพับไฟฟ้ามีมาให้นี่ครับเปิดหลังรถก็จะอยู่ตรงนี้เป็นปุ่มกดนะอยู่ตรงนี้ สำหรับ Civic คันนี้นะครับโมเดล Civic คันนี้ นะครับผมพาดูเรื่องของโครงสร้างหน่อยดีกว่า โครงสร้างนะครับผม นี่ตะเข็บเม็ดอาร์คพี่ๆดูได้เลย ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ใสๆแบบนี้นะครับผม บอกได้เลยโครงสร้างดีโครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้แน่นอนไม่มีพลิกคว่ำกับสีจมน้ำก่อใหม่ ผมรับประกันให้ได้นะครับผมเรื่องของเสาบีเป็นไงน็อตเดี๋ยวผมพาดูไม่มีขยับนะครับสีเดียวกับตัวโครงสร้างนะครับ ยางนะครับผมหุ้มสายไฟนิ่มๆแบบนี้น็อตสีเดียวกันกับตัวโครงสร้าง นะครับแผ่นเพจเลเบลอยู่ครบ นะอันนี้ก็จะมีสิ่งสกปรกนิดหน่อยเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ไม่ต้องห่วง เบาะเป็นเบาะ manual นะยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้าเบาะรูปทรงสปอร์ตนะครับผมเป็นเบาะผ้า นะครับเดินได้สีขาวลายตารางนี่แบบนี้ นะครับนิ่มๆนะครับนิ่มๆตึงๆนะครับไม่มีขาดนะครับผม คันนี้ สวยๆเลย เดี๋ยวผมพาดูภายนอกก่อนละกันนะครับ ฟิล์มติดมาให้แล้วรอบคันนะครับ กระจกเดิมแท้ตัว Honda นะครับผมขออภัย Honda เดิมแท้นะครับ กระจกเดิมแท้เลย พาดูด้านหลัง สักนิดหนึ่ง ด้านหลังภายในสีดำนะครับ เป็นเบาะผ้าอย่างดีนะครับ แล้วที่วางแขนมีมาให้ พร้อม ที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งนะครับผม กระเป๋าจิงโจ้นะครับ มีมาให้ฝั่งเดียวนะ ฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับผม ฝั่งคนขับจะยังไม่ให้มาเนาะ นะครับ ก็กว้างใหญ่นะ ถือว่านั่งสบาย จะขับในเมืองหรือว่าจะเดินทางไกล ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับ กับ Honda FC 1.8 ตัว E รุ่นตัว E นะครับผมเป็นรุ่นที่ไม่ได้มีออปชันมากมายนะครับ แต่ว่าให้ความรู้สึกแบบว่า ทรงสปอร์ตนะครับ นี่เม็ดอาร์คตะเข็บเม็ดอาร์คพี่ๆดูได้ดูรถมือสองจำเป็นต้องดูนะ ผมบอกให้โครงสร้างต้องดีต้องเดิมนะครับผมถ้าไม่ดีไม่เดิม คือสันนิษฐานได้เลยว่ารถมีปัญหามา โครงสร้างนะครับผม ดูรถมือสองให้ดูเรื่องของโครงสร้างเป็นหลักนะครับ ดูโครงสร้างแล้ว แล้วดูอะไรอีกทีนี้ดูเครื่องนะครับผม ดูเครื่องดูเล่มอะไรประกอบการตัดสินใจของพี่ได้เลย แต่หลักๆผมขอให้ดูเรื่องโครงสร้างแล้วกันนะครับผมล้อด้านล่างคิ้วสันเหลี่ยมตัวรถคมๆแบบนี้นะครับผม รอยต่อนะครับ แนบสนิทนะ นี่ ล้อนะครับ ด้านหลัง ระบบเบรกเป็นระบบ ABS นะครับดิสเบรก หน้าหลัง แบบนี้ซุ้มล้อ ไม่เคยทำมาแบบนี้นะครับผม โช้คเชิร์กเอยอะไรเอยนะครับผมเดิมๆแท้ จากศูนย์อยู่ครบแน่นอนนะครับ โลโก้ Honda นะครับ อยู่ตรงล้อนะครับผมสีเงิน สีโครเมียมนะครับผมสวยๆแบบนี้นะ ด้านหลังไฟท้าย Civic เป็นสัญลักษณ์เขาอยู่แล้วนะครับผม Civic FC 1.8e นะครับ Civic ก็ตัวนี้ Minor Change มาแล้วนะครับผม ไฟจะเป็นตัว C แล้ว จะเป็นปีใหม่ ปีใหม่จะเป็นไฟตัว C แบบนี้ให้ความรู้สึกสปอร์ตโฉบเฉี่ยวขับไปไหนดูหรูนะครับผม เครื่องยนต์ iVTEC สัญลักษณ์อยู่ครบนะครับ สีโครเมียมแบบนี้ Civic นะโลโก้ Honda แบบนี้สวยๆเลยนะครับ กล้องหลังมีมาให้แล้ว ความปลอดภัยให้แน่นเรียบร้อยแน่นอน นะครับ คันนี้ได้ไปเลยเต็มๆ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดฝาหลังนิดนึง เมื่อกี้พอดีผมลืม นะครับ ว่าจะให้พี่ๆดู นะ เดี๋ยวผมเปิดฝาหลังนิดนึงแล้วกัน นะครับ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกสักนิดนึงนะครับผมนี่ นะครับ กว้างใหญ่นะ ด้านท้ายถือว่ากว้างใหญ่เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เบาะข้างหลังปรับได้อีกนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากจะเก็บของได้มากขึ้นเพิ่มเติมอะไรนะครับยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับ แบบนี้ นะครับโครงสร้างเดิมทันมะพร้าวสีเดิมโรงงานนะครับผม มีให้เห็นทุกจุดต้องเดิมแท้ทุกอย่างต้องอยู่ครบนะครับผม รับประกันเรื่องของเครื่องยนต์ แล้ว ผ่อน10,000เดียวได้ Civic หล่อๆแบบนี้ไปขับนี่ผมให้ดูน็อตยึดฝาท้ายนะครับสีเดียวกับตัวโครงรถ นะครับ ต้องสีเดียวกัน นะ สีเดียวกันแผ่นกันความร้อนมีมาให้กระจกด้านหลังโลโก้ Honda ชัดเจนมีเส้นไล่ฝ้ามานะครับด้านหลังมีเส้น ไล่ฝ้ามานะครับยางตรงนี้จับดูสักนิดหนึ่งนิ่มๆไหมนิ่มๆก็คือยังใช้ได้ยาวๆนะครับรางนงรางน้ำ เป็นยังไงสวยงามนะครับผม ประมาณนี้ข้างนี้ดูให้ทั่วเลยละกัน ข้างนี้ก็ ใสๆนะครับสีเดียวกับตัวโครงสร้างนะ ฉนวนนะครับหุ้มสายไฟต้องไม่แข็งไม่กรอบนะครับผมนิ่มๆใช้ได้ยาวๆนะครับฝาท้ายเดิมแท้แน่นอน นะครับไม่ต้องห่วง กล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะครับ เส้นบอกระยะมีให้ครบหมดนะครับไฟหลังโฉบเฉี่ยวไฟหลังเป็นแบบ หลอดไฟฮาโลเจนนะครับผมยังไม่ใช่ ไฟ daytime running มีมาให้นะครับ ไฟฮาโลเจนผมบอกเลยว่าดูแลง่ายเปลี่ยนง่าย service ง่ายกว่าไฟโปรเจคเตอร์ไฟโปรเจคเตอร์อาจจะเปลี่ยนทั้งลูกแต่ไฟฮาโลเจนเปลี่ยนแค่ไส้นะครับผมพี่ก็เลือกเอา นะอันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับผมไม่ว่ากันอยู่แล้ว ทะเบียนได้เป็น1ขอไข่จอจาน810นะครับเลข3ตัวแบบนี้ท้ายสวยๆโครงสร้างเดิมคิ้วสันเหลี่ยมตัวรถคมๆนะครับผมรอยต่อรถแนบสนิท เสียงต้องใสๆแบบนี้ นะครับผมเสียงต้องใสๆแบบนี้นะครับ นี่ ยางโยโกฮาม่ารัดมาให้เรียบร้อยโคตรเท่โคตรดียางนี้โคตรหนึบนะครับโยโกฮาม่ารับประกันได้เลย นะครับ เดี๋ยวผม ตัดภาพ ไปดูในส่วนของ อะไรผมให้ดูก่อนละกันน็อตยึดนะครับผมเรื่องจุดยึดโครงสร้างต่างๆนะครับจุดยึด เรื่องของ จุดยึดเสา B นะครับฝั่งนี้ฝั่งคนนั่งข้างนะครับเพราะฝั่ง B ต้องดูนะครับเพราะว่ามีอะไรที่สำคัญนะผมจะบอกให้นะครับ อะไรที่สำคัญในฝั่งเสา B ฝั่งคนนั่งข้างนะครับผมก็คืออันนี้จุดเดิมดูอยู่แล้วนะครับหัวน็อตติดสีเดียวกันกับโครงสร้างไม่มีการไขไม่มีขยับ นะครับเรื่องยางหุ้มสายไฟนิ่มๆแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนี่ครับและสำคัญเลยตัวนี้แผ่นเพจ นะครับอันนี้เขาเรียกแผ่นเพจ นะครับ ดูรหัสเรื่องของโครงสร้างนะครับผมตรงกับเล่มไหมดูตรงนี้นะครับ Honda นะครับเดิมแท้ต้องมีไม่มีไม่ได้นะครับผมไม่มีสันนิษฐานได้เลยว่าไม่เดิมรถไม่เดิมรถทำมานะครับ นี่ mark เดิมสีแท้เดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับผมเสา A ก็เช่นกัน ตะเข็บเม็ดอาร์คไม่ต้องพูดถึงผมไล่เรียงแกะให้แล้วเรียบร้อยเช็คความละเอียดให้แล้วเรียบร้อยภายในทรงสปอร์ตเรียบหรูดูแพงเดี๋ยวผมพาเข้าไปรีวิวตัดเข้าไปรีวิวภายในกันเลย มาอยู่กับภายในครับกับเจ้า Civic FC ตัว E คันนี้ 1.8 คันนี้ นะครับ ผมให้ดูปุ่ม Push Start อยู่ด้านขวามือ เหยียบเบรกแล้วกดนะครับผม นี่นะครับ ไฟหน้าจอ IMB ก็จะทำงาน นะครับ หน้าปัดทรงสปอร์ตมี 3 ช่องนะครับ 3 ตำแหน่งแต่ผมขออนุญาตเบาเสียงนิดนึง นะครับ เลขไมล์ดูได้เลย 91,128 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม ไฟ 3 ช่อง 3 ตำแหน่งนะครับ ไฟเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมให้ความสว่างนะครับ เรืองแสงในตอนกลางคืนแน่นอน นะครับ บอกอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิ outside นะครับผมบอกหมดนะครับ หน้าปัดนี้นะครับ บอกเกียร์นะครับ สถานะเกียร์ตัว P อยู่อย่างนี้นะครับผมนี่แล้วนี้ก็บอกน้ำมันนะครับผมค่าน้ำมัน นะครับ ประมาณนี้นะ พวงมาลัย multifunction นะครับผมพวงมาลัยนี้ก็ รูปทรงสปอร์ตและตามสไตล์ Honda 3 ก้าน หุ้มหนัง สวยๆแบบนี้นะครับผม โลโก้ Honda อยู่ครบชัดเจน Airbag นะครับ คู่หน้ามีมาให้นะครับผม สองด้านถุงลมนิรภัยมีมาให้พร้อมความปลอดภัยเยี่ยม ผมบอกเลย ปุ่ม เพิ่มเสียงวางสายนะครับ รับสายอยู่ด้านนี้แล้ว นี่นะครับผมเสียงดังฟังชัดแน่นอนเครื่องเสียงดีลำโพงมีมาให้ครบ4ตำแหน่ง4จุดนะครับ ฟังเสียงนี่ดีมากเสียงวิทยุดีมากนะครับผมเสียงดี นะ แล้วก็ปุ่มรับสายวางสายมีมาให้นะครับผม แล้วก็ฝั่งด้านขวาจะเป็นเรื่องของ Cruise Control ระบบ Cruise Control ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ สายเดินทางไกลนะครับผม สายเดินทางไกลต้องใช้ควรจะใช้ควรจะมี นะครับผมสายนี้ไม่ต้องเมื่อยนะครับล็อกความเร็วให้อัตโนมัติโดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยใดๆนะครับก็แล้วแต่อันนี้ก็มีมาให้นะครับความสบายให้แล้วด้านในทรงสปอร์ตดูได้เลยอันนี้ผมเปิดจอกว้างสักนิดหนึ่งแล้วการอยากเห็นให้ได้กว้างๆนะครับผมว่าด้านในของเขาทรงสปอร์ตแค่ไหนคอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับผมโอ้โหออกแบบดีไซน์มาได้แบบโคตรโฉบเฉี่ยวบอกเลยกับเจ้า Civic คันนี้นะครับผม แอร์นะครับ2ช่องตรงกลางนะครับผมมีมาให้แอร์เย็นแน่นอน นะ แล้วก็เรื่องของ วิทยุนะครับ ก็ AM FM ปกตินะครับผมมีมาให้นะ AM FM เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่ออะไรก็มีมาให้หมดนะครับผม แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้แล้วไม่ใช่ manual นะครับผม คอนโซลตรงกลางก็มีที่เก็บของให้นะครับที่วางของให้ใหญ่ๆผม หัวเกียร์นะครับเป็นหนังนะครับหุ้มหนังสีดำมาแบบนี้นะครับ เกียร์แบบไม่ใช่ขั้นบันไดนะเป็นแบบตรงลู่ตรงมาเลยลู่วิ่งตรงนะครับผม ตัว P เดี๋ยวผมเปิดกล้องถอยให้ดู นะครับกล้องถอยก็จะประมาณนี้ นะครับ จอเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ ภาษาเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเส้นบอกระยะนะครับ คมสวยนะครับชัดเจนอยู่ครบเดิมแท้แน่นอน นะครับ นี่อันนี้เมื่อกี้ผมเข้าให้ดูแล้วแล้วก็คอนโซลด้านกลาง เป็นระบบเบรกไฟฟ้านะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นดึงเบรกมือนะครับ เบรกมือแบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือแบบเบรกมือไฟฟ้าแล้ว เรียบร้อย ไม่ใช่แบบมือดึงอย่างนี้นะครับ ไม่มีแล้ว เป็นปุ่มกดแล้วนะครับ กับเจ้า Honda ตัวนี้ ปุ่ม Econ Mode มีให้นะครับ เรื่องของความประหยัดน้ำมันเขาก็มีให้เหมือนกัน เครื่องยนต์ iVTEC ก็ ต้องบอกตามตรงเนาะ เครื่องยนต์ iVTEC เนี่ย อาจจะไม่ได้ต้องแลกกับความแรงของเครื่องยนต์เขานิดนึง อาจจะความประหยัดอาจจะสู้โตโยต้าอาจจะยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องของความแรง วัดได้แน่นอนกับเจ้า Honda สาวกเขารู้ดีนะครับผม เรื่องนี้ไม่ต้องบอกกัน ผมก็อธิบายแค่นี้แล้วกันนะครับคอนโซลตรงกลางมีที่วางแก้วให้นะครับ อันนี้เลื่อนได้ที่วางแขนเลื่อนได้นะครับ เลื่อนปรับตำแหน่งได้นะครับ ที่วางแขน แล้วก็เปิดสามารถเปิดได้อีกต่างหากนะครับ เป็นเก๊ะเก็บของเก็บอะไรก็แล้วแต่นะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ ด้านบนตัดสีเบจแบบนี้ไฟติดครบทุกดวง นะครับ กระจกเป็นแบบตัดแสงด้วยมือนะครับ ผมยังไม่ใช่ออโต้ตัดแสงด้วยมืออยู่ นะครับ กระจกมีมาให้นะครับ นี่ กระจกมีมาให้ นี่นะครับสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอยู่ครบ กระจกมีมาให้เหมือนกันนะฝั่งนี้นะ ครับ มือจงมือจับยึดแน่นแข็งแรงแน่นอน ผมรับประกันนะครับ ไฟติดครบทุกดวง ไฟเรื่องระบบไฟเรื่องระบบอะไรแน่นอน คันนี้ได้ไปแล้วเต็มๆนะครับ ด้านหลังรองรับระบบคาร์ซีทนะครับผม เบาะเด็กสามารถใส่ได้นะครับ รองรับแล้ว ภายในกว้างขวาง ใช้ขับขี่ในเมืองหรือว่าออกต่างจังหวัดได้เลยคันนี้ผมบอกเลยว่า ดีไซน์รูปโฉมเขาโฉบเฉี่ยวนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย จับจองกันเข้ามาได้เลย เพราะว่าอาจจะไปไวนิดนึง นะครับ คันนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ Civic FC นะครับ จับจองมาได้เลย โทรได้ที่เบอร์ด้านล่าง 0648436587 นะครับ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้เช่นเดียวกันนะครับ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็เรื่องของการส่งรถมีบริการรถสไลด์ ส่งให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกัน นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่ต้องอิจฉาแล้วออกรถได้ทุกอาชีพพ่อค้าเอ่ยแม่ขายเอ่ยรปภนะครับ แม่บ้าน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะขอแค่เครดิตดีนิดนึง สถานะการเงินตรวจสอบได้นะครับ มี statement ย้อนหลังนะครับผมนะครับมี สลิปประกันสังคมอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปเนาะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดตรงนั้นเดี๋ยวมาคุยกันนะครับผม เดี๋ยวผมจัดการให้ได้นะครับ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะครับ แต่ว่าพี่ๆก็ต้องช่วยผมด้วย ถ้าพี่อยากได้รถจริง ๆ นะครับ ถ้าพี่สนใจจริง ๆ นะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปมันมีเรื่องของ กันล้อสไลด์นะครับ มีมาให้ปุ่มนะครับล้อล็อกล้อสไลด์กันล้อล็อกล้อสไลด์มีมาให้นะ เดี๋ยวผมพาไปดู ในส่วนของด้านหน้าตัวฝากระโปรงเครื่องยนต์เลยแล้วกันนะครับ ว่าเครื่องยนต์ VTEC เนี่ยรูปร่างเป็นยังไง เครื่องดีไหมเครื่องสั่นไหมเครื่องแห้งไหมนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปดูเลย มาแล้วนะครับกับเจ้าด้านหน้าตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า Honda Civic FC 1.8e ปี 2020 คันนี้เป็นไงบ้างไปดูกันนะครับผม อย่างที่ผมบอกเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะครับผม iVTEC แบบนี้นะครับผม นะแห้งๆแบบนี้มาร์คสีเดิมโรงงานอยู่แท้ทุกจุดนะครับผม ยางเรื่องของยางเรื่องของ ฝาประเก็นตรงห้องเครื่องนะครับ ตรงด้านหน้าเครื่องไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดนะครับผมดูให้อย่างละเอียดเช็คให้อย่างละเอียดโลโก้ Honda อยู่ครบชัดเจนแบบนี้นะครับผมเครื่องยนต์นิ่งๆ แห้งๆนะครับ ดูได้เลยรอยมาร์คสีรอยมาร์คอะไรแต้มสีโรงงานเดิมอยู่ครบทุกจุดนะครับผม ไม่มีการขยับนะครับผมเครื่องยนต์ดีแน่นอนแห้งๆแน่นอนนะครับผมไม่มีการหยดเยิ้มซื้อรถมือสองควรจะดูเรื่องของเครื่องนะครับ เรื่องของเกียร์ด้านล่างนะครับรอยตรงรอยต่อนะครับผมตัวประเก็น เครื่องประเก็นเกียร์ประเก็นอะไรก็แล้วแต่ดูให้หมดนะครับผมว่ามีจุดรั่วตรงไหนหรือเปล่า แล้วก็เรื่องของแบตเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้ว จุด ยึดนะครับชัดเจน นะยางตรงนี้นิ่มๆใช้ได้ยาวๆยางรองฝากระโปรงนะครับผม ด้านหน้ากล่องฟิวส์ครบคันนะครับผมกล่องฟิวส์สายไฟเอ่ยผมไล่ดูให้แล้ว ไม่มีหนูแทะหนูกัดหนูแทะเสียหายแน่นอนคันนี้นะครับไม่มี ตะเข็บเม็ดอาร์คเบ้าโช้คซุ้มโช้คนะครับ ดูได้เลยกลมๆสวยแบบนี้ น็อตเดิมแบบนี้นะครับ ไม่เคยขันไม่เคยขยับ นะไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด รอยคีบ robot จากโรงงานนะครับผม ตะเข็บเม็ดอาร์คดูได้เลยพี่ๆไล่ดูได้เลย หัวน็อตสีขาวนะครับผม สีเดียวกับตัวฝาโปร่งนี่ ฝาโปร่งต้องสีน็อตสีเดียวกับตัว ฝาโปร่งนะครับผมซีลยางนิ่มๆนะครับ เล็บจิกไปต้องเข้าแบบนี้ นะครับผม ดูระบายอากาศนะครับ นี่กลมสวยทุกเม็ดแน่นอน ฝาโปร่งเดิมแท้โรงงานแน่นอน Honda มีโลโก้มกอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะ ดูได้เลย เดิมๆแท้ๆโรงงานศูนย์แน่นอนนะครับผม เดิมแท้โรงงานทุกจุดนะครับ รับประกันโครงสร้างเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าของเหลวต่างๆนะครับคานนะครับด้านข้างด้านซ้ายด้านขวารับประกันให้แล้ว ไม่มีบิดเบี้ยว เครื่องยนต์ไม่มีชำรุดสูญเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับผม รับประกันให้เลยเพชรยนต์นะครับ เรารับแต่รถดีๆ รถสวยๆมาให้พี่ๆนะครับ จับจองกันแน่นอน นะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กับเรื่องของเจ้า Honda Civic คันนี้นะครับ 1.8 ตัว E นะ ตัวธรรมดา คันนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆด้วย พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่าง 0648436587 นะครับ หรือไม่สะดวกคุยก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับผม ที่เบอร์นี้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอจากไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับผมที่รับชมคลิปจนจบนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจติดตามให้ผมด้วย ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ